มาครับไปน้องน้ำจีนครับวันนี้น้ำจีนนั่งกินที่กับน้ำจีนครับ ทำน้ำแกงหม้อวันนี้ครับเนี่ย แกงปลานะครับปลาทูใส่มะเขือยาวเนี่ย ใส่ต้มลิ้นปิงแล้วก็แกงเลียนใส่ต้มลิ้นปิงแล้วก็ใส่เดี๋ยวมะขามด้วยนะครับแกงเลียน นี่ครับ เดี๋ยวราดเลยครับราดช้ำๆเลย นานๆกินนะน้ำจีนเนี่ยปกติก็ชอบนะแต่ว่าช่วงหลังๆนี่ไม่ค่อยได้กิน โดยสุขภาพไม่ค่อยเอื้ออำนวยครับไอ้นี่ก็นานๆที่นะครับผม แช่มเลยแบบนี้ ผักนอกเปรียบกับผักนอก น้ำจีนก็ต้องมีผักนอกเนี่ยครับแตงฟ้าหยด อ่ามันปูครับเนี่ย แบบเลยมาครับมากินด้วยกันครับ นานๆที่ น้ำแกงอีกมือร้อยไม้ ดูปลาจริงๆก่อนนะครับ เออปลามาตัวแกงหมดเลย เดี๋ยวจิ้มก่อนดิ โอเค ได้อยู่ นี่มือยังไม่ตก อืม แตงครับ อืม ใส่ส้มลิ้นปิงแล้วก็เดี๋ยวมาข้ามหัวแคเลียนนะครับของแกงสีครับ อย่าให้มัน เขาเรียกว่าเปลือก มันมันหมาก ตัดเปรี้ยวแคเลียนนะครับ อันนี้ก็ <coughs> ถึงสู้เฉพาะที่ตัวเอง ทำนะครับใครทำกินใครยังไม่เคยทำก็ลองดูครับผม อืม แล้วมันบัวน้อยเลย อืม ดูของแกงก่อนครับ อืม โอเค เข้มข้นปลาจนจินดูเนาะอืม อยู่แก่ๆมาได้เลยครับ ร้านน้ำกินกินขนมจีนต้องเป็นต้องร้านน้ำเยอะๆอันทางกินไม่ปลื้อ ก็ว่าต้องกินนะนะครบมามั่วเนี่ย เราไม่ได้เน้นกินได้ทุกวัน กินอย่างละนิดนะอุ้ยวันละนิดวันละ เดี๋ยว โอ้อมแดง อืม มันมันเปรี้ยวๆครับ ถือว่าโอเคนะ น้ำแกงเป็ดกำลังดีเลยอ่ะ อืม แต่มันปูด้วยอยากอ่อนด้วย น้ำพริก เนี่ย ดูแล้ว เดี๋ยวมาข้ามไร่ต่างโยนเลยเนี่ยเด็ดเราจะบอกไป กินต่างการมาเลย อืม อืมบักกาด้วย ปลาใช้เป็นชิ้นเลยนะไม่ได้ ทำให้มันละเอียดเมื่อน้ำแกงนมจีนทั่วไปนะ อันนี้เราก็กินกับข้าวได้ด้วย ปลาชิ้นปลาทู เนี่ยตำเล่นปิง อืม เจ็ด